ร่วมยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะ เปิดตัวลูกชาย เรียกได้ว่าในที่สุดก็ออกมาเปิดโฉมหน้าแล้วแหละค่ะ สำหรับลูกชายดาราหนุ่มอย่างจอร์จ อัปนัทดีใจสุดขีดเปิดโฉมหน้าน้องพีเจ ลูกชายในวัยหนึ่งเดือนครึ่ง โต้ข่าวซุกลูกลั่นแค่อยากใช้ชีวิตกับภรรยาแบบเงียบๆเท่านั้นเองล่ะค่ะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติสำหรับนักแสดงหนุ่ม ประกาศเป็นคุณพ่อป้ายแดง พร้อมเผยโฉมหน้าน้องพีเจ หรือว่าเด็กชายศิรวิทย์สัตยานุรักษ์ลูกชายในวัยหนึ่งเดือนครึ่ง โต้ข่าวซุกลูกเผยเหตุก่อนหน้านี้ไม่โพสไอจีเพราะว่าอยากอยู่กันแบบเงียบๆเท่านั้นเองล่ะค่ะในทางด้านจอร์จเองบอกว่าตั้งใจจะมีอยู่แล้วไม่ได้ปกปิดหรือว่าซุกอะไรครับหลังจากที่ภรรยาได้คลอดลูกชายอย่างน้องพีเจ เรียกได้ว่าผมเป็นพ่อแล้วเพิ่งดีใจสุดขีดไปเมื่อไม่นานมานี้เอง ตอนนี้คือน้องได้เดือนครึ่งแล้วครับ น้ำหนักตัวประมาณ สามจุดสี่ กิโล ซึ่งน้องพีเจเด็กชายศิรวิทย์สัตยานุรักษ์ครับ ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ผมมีลูก ชีวิตในการทำงานหรือว่าอื่นๆ หรือว่าส่วนตัวค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ตอนตอนนี้ก็หาดูผมได้ตามทีวีเลยครับ เจ็ดวันติดมีทุกช่อง พอเรามีแบบเป็นฟรีแลนซ์งานที่เข้ามาก็ไม่เคยปฏิเสธรับหมดคือผมไม่ดังมากแต่ก็ไม่ว่างครับ แต่ยังพอมีเวลาพักผ่อนอยู่บ้าง ถ้าแบบโหลดติดก็จะเพลีย ยิ่งทำงานในวงการบันเทิงด้วย ต้องนำสิ่งดีๆให้ผู้ชมจะต้องเฟซตลอดครับ ละครก็ยังมีการถ่ายทำอยู่ และที่กำลังออกอากาศ มีพิธีกร มีงานบันเทิงด้วยครับ ฝากติดตามผลงานของพ่อลูกอ่อนด้วยนะครับ คุณพ่อป้ายแดงกล่าวค่ะ ทางทีมงานก็ขอคอย support ครอบครัวของคุณพ่อต่อไปนานๆค่ะ